สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ รักกันชอบกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆก็แล้วกันนะ แล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่แครอททุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ลีกเอิงของประเทศที่กูนี่สายเปย์เงินกูเยอะนะเลี้ยงเด็กเป็นสิบสิบคนเลยนี่กรนอนหงายแฮ่หยอกเล่นตูนิเซียแฮ่อีกทีหนึ่งตูนิเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะคาโรไลนาเซนะก็แพ้ทางของสตาร์ตูนิสไป ศูนย์หนึ่ง ต่อที่พรีเมียร์ลีกของเคนหมวย ผมคอเลยเคนยานะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะโพสตาเรนเจอร์ก็แพ้ เค ซี บี ไป ศูนย์หนึ่ง พรีเมียร์ลีกของ เอธิโอเปียอย่าผวนนะจ๊ะมันจะกลายเป็น เอ ที โอ เฮ้เมื่อคืนนี้นะวาลิต้าดิชานะก็เสมอกับบาฮาดาไป ศูนย์ศูนย์ ไข่ไม่แตกปิดท้ายกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase นะจ๊ะก็เตะกันเมื่อคืนนี้นะคลิปนี้จะทำอัดก่อนที่ฟุตบอลจะเตะนะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยอยากรู้ผลคู่ไหนเดี๋ยวขึ้นตารางมาอ่าตรงนี้นะเลือกดูได้เลยนะจ๊ะคู่หลักๆที่น่าสนใจเนี่ยนะก็มีอินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซนอลนะจ๊ะมาดริดเจอกับโมนาโกนะสปอร์ติ้งเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงนะจ๊ะสเปอร์ดวลกับดอร์ทมุนด์แล้วก็ บี อาร์ เอล จัดหนักจัดเต็มหรือเปล่ากับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมดูผลได้เลยที่หน้าจอนะจ๊ะอ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้มาต่อที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มที่เรื่องราวการไฟกันของ Class of เก้าสิบสอง นำทัพโดยนิกกี้บัตแล้วก็พอลสโคนะจ๊ะอัดกับผู้เล่นยูไนเต็ดชุดปัจจุบันอย่างลิซันโดรเดอะบูชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสเนี่ยนะหรือว่าคนหั่นเนื้อของพี่จอบอบูเนี่ยไฟกันไปไฟกันมานะเท้าความให้สั้นๆแล้วกันก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้สโคกับบัตเนี่ยพูดในรายการ The Good The Bad and The Football Podcast ของเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้โหลิซันโดเนี่ยนะจะโดนฮาลันเนี่ยอุ้มกระเตงนะวิ่งเลยแล้วก็ไปทำประตูใส่ยูไนเต็ดอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็พูดล้อพูดหยอกพูดแซวเรื่องของส่วนสูงเรื่องของสรีระอะไรก็ว่านไปเนี่ยนะกลายเป็นว่าจบเกมยูไนเต็ดชนะซิตี้ สองศูนย์ ลิซานโดเล่นดีลิช่าก็เลยออกมาโพสต์บอกว่าไม่สนหรอกนะว่าจะพูดอะไรพูดต่อหน้านี่มีอะไรมาพูดกันต่อหน้านี่นะไม่ใช่ไปพูดในโรงรายการเงี้ยพอเวลาเจอหน้าก็ไม่เห็นพูดอะไรเจอที่ไหนก็ได้พร้อมแบบพร้อมพูดคุยอยู่แล้วนะคุณเป็นตำนานสโมสรนะที่คุณจะให้กำลังใจคุณจะอะไรก็แล้วแต่นะคุณมาพูดอย่างนี้มันเหมือนบั่นทอนกันก็ฟัดกันไปฟัดกันมาพอลสโกกับนิกกี้บัตยังไม่หยุดเออแล้วก็ไม่มีคำขอโทษด้วยนะเดี๋ยวสองคนนี้จะดำแยกประเด็นนี้ก่อนนะสโคกับบัตโดนมาก่อนเหมือนกันนะกับเรื่องวิพากษ์วิจารณ์แต่สมัยก่อนโซเชียลมันไม่แรงแต่ยุคนี้พอมาเป็นสื่อมาเป็นโซเชียลปั๊บมันไวถึงกันไวลิซันโดเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดสโคกับบัตแม่งทะลุห้าสิบไปแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นพ่อเป็นลูกกันได้สบายเลยเนี่ยนะกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมองไม่ตรงกันสโคกับบัตมองว่าหยอกเล่นลิซันโดมองว่ามึงบูลลี่กูเพราะนั้นตอนนี้มันเลยแบ่งเป็นสองฝั่งซึ่งส่วนตัวเจ๊ดำผิดถูกชั่วดีชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ว่ากันไปแล้วแต่แต่ไม่อยากให้แฟนยูไนเต็ดต้องมาไฟกันเพราะเรื่องนี้นะจ๊ะสโคเนี่ยก็พูดในรายการเพิ่มเติมอีกด้วยนะกับนิกกี้บัตเนี่ยสโคบอกว่าก็ให้เบอร์ไปแล้วนะที่ท้าทายมาเนี่ยให้เบอร์ไปแล้วก็ไม่เห็นติดต่อกลับมาสักหน่อยนี่เออสโคพูดแบบนี้ทีนี้นิกกี้บัตเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นคำพูดหยอกล้อกันนะ บัตรก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมันจะบ้าเหรอเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยจะมาอุ้มลิซันโดกระเตงเข้าเอวแล้ววิ่งไปมันไม่แค่สำนวนแล้วถ้าอ่อนไหวขนาดนี้เนี่ยนะได้ยินจากสื่อจากพอดแคสต์แล้วมาบอกว่าเฮ้ยมาเจอกันที่บ้านอะไรเงี้ยมึงโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วนะจะอารมณ์โมโหทุกครั้งที่คนพูดถึงคุณไม่ได้หรอกนะเพราะคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดไม่งั้นเนี่ยนะคุณอย่ามาเล่นสโมสรใหญ่แบบนี้คุณจะโดนแบบเนี้ยโดนวิจารณ์ไปตลอดอาชีพคุณนั่นแหละบัตรเองสมัยเล่นอยู่เนี่ยโดนยับเหมือนกันนะตอนเล่นไม่ดีก็โดนด่าอีกสัปดาห์นึงเล่นดีก็ได้เสียงปรบมือเพราะนั้นเนี่ยนะบัตรจะบอกว่าลิช่าน้องรักพี่กับพอเนี่ยนะไม่ได้มีอะไรส่วนตัวกับเองเลยทีนี้พอสโคก็เลยเสริมบอกว่าคำวิจารณ์เนี่ยนะมันก็กระตุ้นนักเตะแหละพอต้องบอกเลยว่าเครดิตก็ต้องมอบให้เราป่ะเพราะเรากระตุ้นนักเตะเขาก็หยอกหยอกอันนี้หยอกนะหยอกเพิ่มอีกกระทอกหนึ่งซึ่งเชื่อว่าแฟนฟุตบอลหลายคนไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวก็กลับไปด่าสโคแหมอยากได้เครดิตเขาหยอกอีกรอบหนึ่งเขาบอกแบบนี้ว่าเล่นดีนัดเดียวเนี่ยก็รู้แหละแต่พอเมื่อไหร่ที่น้องพูดเยอะเนี่ยนะเกมฟุตบอลเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเองนะเว้ยเชื่อพี่พี่ไม่เปลี่ยนความคิดหรอกนะพอบอกเลยว่าถ้าเองพาทีมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกได้เนี่ยมันต้องพิสูจน์กันในระยะยาวเกมกับซิตี้เนี่ยมันดีจริงๆแต่ช่วยทำแบบนั้นให้มันสม่ำเสมอหน่อยก็แล้วกันนะนะเออนิกกี้บัตก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะสภาพจิตใจเนี่ยมันไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนบุคลิกที่แสดงออกมาหรอกเพราะสมัยเราเนี่ยนะเล่นฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยนะเจออลันแฮนเซนเนี่ยตำนานลิเวอร์พูลพูดในรายการ Match of the Day ของ บี บี ซี ว่า you can't win anything with kids หรือ ยูไนเต็ด ไม่มีทางประสบความสำเร็จอะไรเลยกับไอเด็กพวกนี้หรือง่ายๆว่าโอ้ยเด็กเมื่อวันซืนพวกนี้เหรอมันจะมาพายูไนเต็ดเป็นแชมป์เป็นไปไม่ได้จบฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า เก้าหก ยูไนเต็ดเป็น double แชมป์ปีนั้นนะจ๊ะเพราะนั้นคำพูดนี้เลยเป็นวลีคลาสสิกจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งแฟนๆลิเวอร์พูลเองตัวอลันแฮนเซนเองหรือใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากจะลืมประโยคนี้มากเพราะมันกลายเป็น digital footprint ชั้นดีเลยที่กลับมาย้อนทำร้ายจิตใจของทั้ง Class of ninety-two แล้วก็ตัวอลันแฮนเซนแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลในบางส่วนนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนาะว่าไปนะใครทันก็โชคดีใครไม่ทันก็ลองหาไปย้อนดูกันแล้วกันนะมันเกิดอะไรขึ้นนะทีนี้นิกกี้บัตเองก็บอกเขาก็บอกว่าเพิ่มเติมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยบัตอายุสิบแปดเองไม่ใช่ว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแบบตอนนี้นะบัตเองเนี่ยนะไม่อยากออกจากบ้านเป็นอาทิตย์เลยแต่ท้ายสุดแล้วยังไงอ่ะเราก็ต้องเข้มแข็งเพื่ออาชีพของเราและก็ต้องออกไปพิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดกันน่ะมันไม่จริงเออก็คือบางมุมก็เห็นด้วยแต่บางมุมเจ๊ดำไม่เห็นด้วยกับการที่บอกว่ากระเตงเข้าเอวอุ้มเป็นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนไปบูลลี่ซึ่งเจ๊ดำพูดไปในไลฟ์เมื่อคืนนี้เนาะบางครั้งเนี่ยไอคนที่ชอบบอกว่าเฮ้ยอย่ามาบูลลี่กูนะมึงแม่งชอบบูลลี่กูนะมึงแม่งเป็นคนบูลลี่ไอคนเนี้ยที่บอกว่าคนอื่นบูลลี่ตัวเองเนี่ยก็กำลังบูลลี่ไอคนอื่นอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราสนิทกันเรารักกันเราพูดเตือนกันพูดแซวหยอกล้อหยอกเอินกันเงี้ยมันเหมือนเพื่อนกันอะแต่บางครั้งเพื่อนก็ไม่รู้อีกมันก็ต้องวัดอีกความสนิทมากน้อยแค่ไหนเล่นหัวได้หรือเปล่าเล่นได้มากแค่ไหนแต่ต้องตรงไหนได้อย่าล้ำเส้นตรงไหนได้บางทีคนเราเนี่ยมาตรวัดหรือฟิลเตอร์ไม่เท่ากันเพราะนั้นอย่าเจ๊ดำจะไม่เคยใช้คำนี้ถ้าพวกแกติดตามฉันมานานจะรู้ว่าฉันจะไม่ใช้คำว่าบูลลี่เพราะรู้สึกว่าบางครั้งถ้ามันรักกันสนิทกันชอบพอกันเนี่ยมันแซวมันหยอกกันได้แต่ให้อยู่ในพื้นฐานของความน่ารักหรือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะนั้นบางครั้งคนที่ใช้คำว่ามึงบูลลี่กูคุณก็กำลังบูลลี่คนอื่นอยู่เช่นเดียวกันเพราะนั้นระมัดระวังเรื่องนี้กันแล้วกันนะจ๊ะส่วนใครจะชอบใครไม่ชอบใครคิดว่าใครถูกใครผิดว่ากันไปแต่ขออย่างเดียวนะรักใคร่สามัคคีกันไว้เด็กผีทุกคนฟอร์มทีมมันกำลังมานะไมเคิลคาริกกำลังจุดประกายเอนทานให้เราอยู่ตอนนี้อย่ามาฟัดกันเองเพราะเรื่องแบบนี้เลยนะจ๊ะทีนี้หนึ่งคนที่ออกมา เอาน้ำราดกองไฟน้ำนะไม่ใช่น้ำมันนะ <laughs> นั่นคือริโอเฟอร์ดินานด์นะจ๊ะตำนานกองหลังปากเป็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษนะก็ออกมาบอกเลยเพื่อนรักพอลสโคนิกกี้บัตเพื่อนนะบางทีนายพูดอะไรไปเนี่ยแม่งเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วนะมันเป็นเรื่องสรีระเรื่องความสูงเรื่องอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของผลงานเพราะนั้นเนี่ยระมัดระวังกันหน่อยนะเพื่อนนะก็เป็นห่วงทั้งสองฝั่งโดริโอเนี่ยเคยเจอกับลิซานโดมาร์ติเนสที่สนามซ้อมของแมนยูไนเต็ดด้วยและเขาก็พูดในรายการของตัวเองริโอเฟอร์ดินานด์ Presents เนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าลิไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะแต่ว่าบางทีเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันก็อาจจะล้ำเส้นกันไปหน่อยกลายเป็นเรื่องส่วนตัวเกินไปลิเองเนี่ยเคยคุยกับน้องชาด้วยหลายครั้งเลยทั้งออนไลน์ทั้งเจอหน้าเนี่ยนะน้องเป็นคนดีนะอยากจะชนะอยากจะพายูไนเต็ดกลับไปได้ชงได้แชมป์อยู่ในมาตรฐานที่เราเคยทำได้น้องมันบอกเลยว่าอยากรู้ด้วยตัวเองเลยว่ามาตรฐานตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงน้องชาเนี่ยเคยชวนลิไปที่สนามซ้อมด้วยนั่งกินกาแฟพูดคุยแล้วน้องมันขอคำแนะนำจากลิเนี่ยนะมันเอาไปใช้หมดเลยนะวิธีการเล่นในสนามก็แสดงออกชัดเจนว่าน้องมันเป็นคนจริงใจจริงจังและนักเตะแบบเนี้ยคุณต้องมีไว้ในทีมนะเพราะนั้นเนี่ยอะไรไปกระทบจิตใจเขาเขาก็แค่ออกมาแก้ต่างตอบโต้มันเป็นสิทธิ์ของเขานะลิบอกเลยบางทีเนี่ยนะการพูดการจากันเนี่ยบางทีมันโดนตีความเกินไปแต่ก็ไม่หมายความว่าจะมาชวนท้าตีท้าต่อยกับพอสโคหรือนิกกี้บัตมันไม่ใช่แต่ลิซันโดเนี่ยแค่จะบอกว่ามีอะไรมาพูดกันต่อหน้านี่มันจะได้ดีกว่ากันเออไม่ใช่มาไปโพสต์ไปพูดในรายการอย่างนั้นมันก็ไม่แฟร์เขาลิบอกเลยว่าน้องชาเนี่ยมันเป็นแชมป์โลกนะเพราะนั้นน้องมันรู้ว่าจะทำยังไงให้เป็นผู้ชนะหลังเกมเนี่ยเขามาคุยกับลิเขาบอกเลยว่าตอนนี้ทีมเริ่มมีมาตรฐานแล้วเราต้องการโมเมนตัมสิ่งที่อยากจะบอกก็คือเวลาเราพูดถึงใครเนี่ยนะหรือใครพูดถึงเราเนี่ยนะมันต้องสามารถพูดแบบเดียวกันต่อหน้าซึ่งกันและกันได้มันถึงจะเรียกว่ายุติธรรมเออก็ถือว่าพูดได้ดีนะริโอเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่าเพิ่มเติมเพราะว่าลิเองเนี่ยนะไม่เคยโจมตีใครเป็นการส่วนตัวเลยลิจะวิจารณ์แต่ฟอร์มการเล่นแยกแยะรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นในฐานะนักเตะคนหนึ่งในฐานะอดีตนักเตะของสโมสรลิย้ำมาตลอดว่าไม่อยากเป็นเรื่องส่วนตัวและลิก็หวังว่าที่ผ่านมาลิไม่เคยทำอะไรแย่ๆแบบนั้นเพียงแต่ว่าในกรณีของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยลิเคยไปพูดถึงฟิลโจนและลิไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางมากนักลิก็เลยต้องออกมาขอโทษฟิลโจนในครั้งนั้นเนี่ยนะลิก็เลยบอกฟิลโจนว่าหรือใครก็ตามเนี่ยนะถ้ามีปัญหากับลิเนี่ยนะมาคุยต่อหน้าเลยหรือทักมาเลยแล้วมาคุยกันลิไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะก็ถือว่าออกมาเตือนเพื่อนรักออกมาปกป้องน้องรักอย่างลิซานโดมาร์ติเนสและก็ออกมายืนยันจุดยืนตัวเองด้วยว่าไม่เคยบูลลี่ใครไม่เคยพูดเรื่องที่ตัวเองไม่รู้หรือถ้าพูดไปแล้วแล้วมันไม่รู้จริงเขาก็พร้อมจะแสดงคำขอโทษนะจ๊ะสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะเจ๊ว่าภายในเนี่ยไม่กี่วันเนี้ยมันก็น่าจะจบเรื่องราวของพอลสโคนิกิบัตกับลิซานโดมาร์ติเนสนะจ๊ะเพียงแต่ว่าแฟนยูไนเต็ดอย่างเราอย่าไปเติมเชื้อฟืนเด้อทีนี้ไปต่อที่ทิศทางของแมนยูไนเต็ดต่อก็แล้วกันพวกแกไปกันที่เทอรี่อองรีนะจ๊ะหรือว่าเดอะกุนเชียงนะกองหน้าระดับตำนานของไอ้เป็นใหญ่แฟนแดงอาร์เซนอลบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะมึงช่วยเคลียร์ให้ชัดคัดให้จบเลยว่าเอายังไงจะทำสโมสรเนี่ยไปในทิศทางไหนค่อยตั้งโค้ชคนใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวตั้งมาภาพไม่ชัด direction ไม่ดีก็เละกันอีกนั่นเองนะจ๊ะอองรีเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าเอออองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะอืมบอร์ดบริหารเนี่ยนะก็ต้องคิดให้ดีนะอองไม่รู้หรอกนะว่าเขาต้องการอะไรอ่ะแล้วมองหาอะไรอยู่แต่ถ้าพูดอย่างนี้แล้วกันนะบาเยิร์นเนี่ยไปเอาแวงซองกอมปานีเดอะบริษัทมาแล้วเราเองก็คุยถึงหลุยส์เซนริเก้ นะแฟรงค์ไลการ์ดในตอนที่เขาทำทีมบาร์เซโลนาเห็นปะล่ะเห็นภาพไหมอองแค่จะสื่อแบบนี้นะว่าถ้าคุณรู้ว่าทีมของคุณต้องการอะไรโค้ชของคุณจะเป็นแบบไหนมันจะตอบได้ทันทีแต่ที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยอองไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากได้อะไรอยากประสบความสำเร็จอะไร ดี เอ็น เอ เป็นยังไงเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดที่อองไปเห็นเกมที่ไมเคิลคาริกทำเนี่ยนะมันดีนะเกมล่าสุดกับซิตี้แต่อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้เพราะนั้นเขาต้องวางรากฐานวางหลักให้ชัดเลยว่าจะเดินหน้ายังไงก่อนจะไปเอาใครเข้ามาทำงานต่อเนี่ยนะก็เอาง่ายๆแนวทางตอนที่อองอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยนะเขามองเลยว่าถ้าบ้านคุณมีคนอยู่แล้วใครจะเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วไม่เข้ากับคนในบ้านเนี่ยนะเขาไม่เอาเลยเขาไม่สนด้วยว่าคุณเคยเก่งมาจากไหนหรือว่าแน่มาจากไหนนะแต่ถ้าคุณเก่งคุณเหมาะกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นคุณเข้ามาได้เลยมาร่วมงานกับเราได้นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจโอ้ก็พูดได้ดีนะเหมือนบาร์ซ่าเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งมีนักเตะอยู่มีโค้ชสตาฟโค้ชประธานสโมสรมีทุกคนอยู่ในนี้แล้วคนที่จะเข้ามาอยู่ด้วยร่วมงานด้วยถ้าไม่เป็นแบบเดียวกันไม่ได้คิดแบบเดียวกันก็ไม่ควรเข้ามาเพราะนั้นยูไนเต็ดก็ต้องหาให้เจอว่าหลังจากเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมกราคมจนถึงมิถุนายนเนี่ยจบฤดูกาลเนี้ยสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกเนี่ยจะจบฤดูกาลแบบไหนว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณต้องไปคิดมาว่าหลังจากเนี้ยยูไนเต็ดจะเดินเส้นทางไหนจะไปทิศทางไหนบอร์ดบริหารเอเนออสลุงจิ๋มโอมาเบราดาเจสันวิลค็อกมึงไปคิดมาให้จบเลยแล้วเลือกโค้ชจากเงื่อนไขเหล่านั้นเออมันจะได้ไปกันได้ไม่งั้นก็ลูบหน้าปะจมูกวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ยทีนี้ไปดูกันที่ไมเคิลคาริกนะจ๊ะกุนซือชั่วคราวแมนยูไนเต็ดก็โดนวิพากษ์วิจารณ์จากตำนานกองหลังระดับโลกของพวกวิพรีลิเวอร์พูลอย่างจมครกเนี่ยนะก็ซัดชัดเจนเลยว่ายูไนเต็ดเนี่ยอย่าได้มอบตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรให้กับไมเคิลคาริกนะแม้ว่าจะทำทีมได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ตามเพราะไม่เชื่อน้ำยาว่าคาริกเนี่ยจะทำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในอนาคตนั่นเองนะจ๊ะโดยจมครกเนี่ยก็พูดกับ Sky Sport นะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเออเกอร์ว่าเกอร์ไม่เปลี่ยนใจนะเกอร์คิดแบบนี้มาตลอดนั่นแหละตั้งแต่ยุคที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเรื่อยๆเนี่ยนะเกอร์ก็มานั่งคิดเอ๊ะโค้ชคนนี้จะดีพอที่จะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกได้หรือเปล่าไม่ได้แปลว่าเขาจะทำไม่ได้หรอกนะแต่เกอร์ว่าเกอร์มองออกและเกอร์เนี่ยอยากจะเชื่อก่อนว่าเออไอคนเนี้ยมันมีโอกาสหรือคนเนี้ยมันไม่มีโอกาสนะเพราะนั้นเกอร์พูดตรงๆนะเกอร์ไม่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้โดยการทำงานของไมเคิลคาริกนะหรือแม้แต่เชลซีอ่ะจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกโดยเลียมโรซีเนียร์เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยนะไม่หรอกเกอร์บอกตรงเกอร์ไม่ใช่ว่าไม่ให้เกียรติหรือไม่เคารพพวกเขานะแต่เกอร์พูดอะไรตรงไปตรงมาจากความรู้สึกของเกอร์และสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาในอดีตเพราะนั้นถ้าพูดตรงๆเนี่ยผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์ได้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีความพิเศษแบบพิเศษจริงๆนะแบบใส่เกี๊ยวใส่ลูกชิ้นใส่หมูแดงเพิ่มแล้วก็เพิ่มไข่ลงไปไม่ใช่บะหมี่ใช้สี่ปะโถเอ้ยนั่นแหละแต่เกอร์ไม่คิดว่าไมเคิลคาริกจะมีหรือจะขาดแต่เกอร์อาจจะคิดผิดก็ได้เอาเป็นว่า สิ่งเนี้ยมันทำให้เกอร์รู้สึกว่าไมเคิลคาริกไม่ควรไปต่อกับตำแหน่งผู้จัดการทีมถาวรของยูไนเต็ดอ่าก็หมายถึงว่าความพิเศษหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นคุณสมบัติที่มันดูไม่ได้ด้วยเหตุผลแต่ว่ามันเห็นผ่านทาง character charisma บารมีอะไรก็ว่าไปนะแต่นี่คือมาจากปากของจมครกคนที่ไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันก็หมวกคนละใบเนาะสมัยเป็นผู้เล่นก็แบบนึงสมัยเป็นนาผู้วิเคราะห์นักวิเคราะห์ก็แบบนึงแต่ว่าประเด็นคือเรื่องนี้เจ๊ไม่ได้พูดเองโจเซ่มูรินโญ่นักเตะหลายต่อหลายคนก็บอกว่าคุณไปเอานักเตะที่ไม่เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาสอนวิธีการให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันตลกเออก็ว่าไปนะแล้วแต่มุมมองนะส่วนตัวเจ๊ก็เย้าจมครกเล่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะเจ้าตัวเนี่ยโห พูดอะไรมาบางทีที่ตรงข้ามหมดนะอ่ะไปดูกันที่เดอะหล่อเหลาอาการอย่างโดมินิกโซโบสไลน์นะจ๊ะกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีของพรีเมียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็ยืนยันว่าความคืบหน้าในการเจรจาสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงเพราะเจ้าตัวเนี่ยมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะจ๊ะในวัยอวัยวะเพศเบญจเพสยี่สิบห้าขวบเนี่ยนะโดยโซโบเนี่ยย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามเนาะแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าอยู่ต่อยาวๆเนี่ยโอกาสเป็นกัปตันทีมมีสูงเลยนะจ๊ะเจ้าตัวพูดแบบนี้เขาบอกว่ามันก็มีการพูดคุยกันอยู่เสมอนั่นแหละสื่อก็ไปพูดไปลงข่าวอยู่เรื่อยๆแหละว่างานของพวกคุณมันคือการเจรจาของเราอะไรแบบนี้นะมีการพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่แต่ว่ายังไม่มีใครตัดสินใจอะไรนั่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวดอมเองหรือว่าตัวเอเย่นหรือสโมสรเนี่ยนะเราพยายามเดินหน้าทุกการฝึกซ้อมทุกนัดให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวรอดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงตอนนี้ดอมเนี่ยมีความสุขเหลือเกินกับลิเวอร์พูลนะแต่ว่าฟุตบอลก็อย่างเงี้ยใครจะรู้อนาคตล่ะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันกันละกันเอาเป็นว่าตอนนี้ดอมจะมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลให้มากที่สุดนะหรือเรื่องสัญญาใหม่เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันแต่มีการพูดคุยจริงๆแล้วตอนนี้อ่านั่นคือเดอะหล่อเหลาอาการโดมินิกโซโบสไลน์นะจ๊ะน้ำขิงสักถ้วยไหมอ่ะไปดูที่เป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดียล่านะจ๊ะกุนซือคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะรบสีฟ้าเลยนะก็ออกมาหวานเจี๊ยบนะใส่ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยว่าไปเซ็นสัญญามาร์คเกอีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซแล้วก็กองหลังทีมชาติอังกฤษมาให้ได้ในเดือนมกราคมนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะได้ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เนาะเป๊ปบอกแบบนี้บอกว่าโอ้เป๊ปบอกเลยนะน้องเกเนี่ยแม่งคือเซนเตอร์ระดับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยขอบคุณเหลือเกินขอบคุณบอร์ดบริหารของซิตี้มากเลยที่พาน้องเกมาที่เนี่ยนะเขาจะเล่นเซนเตอร์ซ้ายเซนเตอร์ขวาได้หมดเลยนะแล้วเป๊ปเองก็รู้ดีว่าทำไมน้องมันเลือกเราเพราะว่าเป๊ปมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเขามีสัญญายาวกับพาเลซเนี่ยเราคงไม่ได้ตัวเขาแน่แต่สถานการณ์ตรงนี้เขาเหลือสัญญาหกเดือนมันเลยง่ายขึ้นแน่นอนละเราคุยกันแล้วเขาก็เลยย้ายมาอยู่กับเราถ้าไม่ใช่แบบนี้มันคงไม่เกิดสถานการณ์การย้ายทีมเกิดขึ้นหรอกถ้าเขามีสัญญายาวนะเพราะนั้นเป๊ปมั่นใจว่าเขาเลือกเราเนี่ยเราก็เลือกเขาเช่นเดียวกันนะนั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาพูดถึงมาร์คเกอีนะจ๊ะกองหลังคนใหม่ของเขาซึ่งเข้ามาเนี่ยตอบโจทย์เลยจะได้มั่นใจเลยเพราะอะไรรูเบน ดิอาสเจ็บยาวยอชโกกวาเดียลเจ็บยาวนะจ๊ะจอห์นสโตนก็ยังไม่ฟิตเนธานอาเก้นี่ล่องเรือหาปลาอยู่ในทะเลตอนนี้นะไม่นับพวกดาวรุ่งนะแม็กซ์อัลเลนอับดูโกดิคูชานอฟริโกลิวิสพวกนี้ก็ยังพึ่งพาไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะต้องอาศัยมาร์คเกอีกองหลังคนใหม่นี่แหละไปต่อกันที่ไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นยังอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะกาเบรียลเชซุสกองหน้าคิ้วตกของปืนใหญ่ไฟพเนียงเนี่ยนะและทีมชาติบราซิลก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยอยากอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปหลังจากหมดสัญญาปัจจุบันนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้สโมสรยังไม่คุยเรื่องนี้เลยนะในวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยเจ้าตัวพักจากการบาดเจ็บหัวเข่าไปเกือบปีนะแล้วพอกลับมาฟิตได้เนี่ยก็ต้องมาแย่งตำแหน่งกับน้องไก่ไคฮาแวร์ตแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมันเนาะแล้วก็วิกตอร์เยอร์เคเรสศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนด้วยนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยจะหมดสัญญาปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาก็เลยสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเป้าหมายแรกของเชคือกลับมาฟิตก่อนนะนะแล้วก็เชก็อยากจะลงสนามต่อเนื่องแล้วก็มองแล้วเนี่ยต้องฟิตแล้วเล่นให้จบฤดูกาลนี้ให้ได้เชอยากอยู่อาร์เซนอลต่อนะมีสัญญาอยู่ก็จริงอ่ะแต่ถ้าถามเชเนี่ยอยากจะต่อไปอีกนะอยากอยู่ที่นี่คว้าแชมป์ที่นี่มีเป้าหมายชัดเจนอยู่ที่นี่แหละแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ถ้าถามเชตรงๆเนี่ยเชอยากจะคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลให้ได้นะส่วนเรื่องสัญญาใหม่เนี่ยสโมสรก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเชนะอ่ะนี่ก็แบะท่าเรียบร้อยนะเฮ้ ช่วยมาเจรจาด้วยควิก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 อ่ะมาต่อกันที่พรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่นะจ๊ะธนมัตสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์หรือว่าเดอะตุ้งติ้งมาดามโทของเจ๊เนี่ยนะล่าสุดเก้าอี้ร้อนจีเลยแล้วเมื่อคืนเนี่ยเจอดอร์ทมุนด์ไม่รู้จบแบบไหนเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างที่สนามซ้อมของสเปอร์เนี่ยเป็นไปอย่างปกติไม่มีการมาพูดคุยมากดดันมาบีบเขาให้ออกจากตำแหน่งแต่อย่างใดนะจ๊ะโดยมาดามโทให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมจริงๆเนี่ยโทบอกเลยนะว่าโทรู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นของบอร์ดของหนวกของอะไรไม่ใช่สิตลกตลอดเลยเจ๊เนี่ยบอร์ดบริหารไม่ใช่บอร์ดอย่างนั้นพวกเขาเชื่อมั่นในตัวโทมาตลอดนะนะแล้วโทก็บอกแบบนี้ทุกนัดนั่นแหละโทเพิ่งกินข้าวกลางวันกับทีมบอร์ดบริหารด้วยเพราะนั้นทุกอย่างโอเคดีแค่โทไปแย่งสเต็กหมูเขากินเขาก็ไม่โกรธโทหรอกเนาะอันนี้ยาวเล่นนั่นแหละมันเป็นส่วนหนึ่งของสื่อเนาะก็กระแสก็ลือกันไปต่างๆนานานะแต่สิ่งที่โทโฟกัสคือทุกเกมของสเปอร์นะตราบใดที่เราชนะเนี่ยเราก็จะรอดและโทมั่นใจว่าโทจะทำให้เราชนะมากพอเดี๋ยวทุกคนก็สนับสนุนเราเองนั่นแหละอ่านั่นคือมาดามโทบอกแบบนี้นะจ๊ะเมื่อคืนจบแบบไหนไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะไปดูที่เรื่องของค่า เอ็กซ์ จี กันบ้างหรือว่าค่าคาดการณ์การเป็นประตูที่โอ้โหใน สอง สาม สี่ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะคนมาใช้กันเยอะมากนะมาวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะมากหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยเลยคือมอร์แกนโรเจอร์สนะจ๊ะ The Original หนาวเหน็บนะกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลวิลล่าเนี่ยนะก็มาบอกเลยว่าไอ้พวกค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยไร้สาระสิ้นดีเลยเพื่ออะไรเพื่อจะมาวัดว่าใครยิงเข้าไม่เข้าประสิทธิภาพมากไม่มากเนี่ยเหรอเขาก็เลยปกป้องแนวทางการเล่นของตัวเองเพราะว่าอาร์เซนอลวิลล่าของอูไนคนอู่ทองเอเมรี่เนี่ยนะก็ยืนยันชัดเจนว่ายิงไกลได้ลองยิงมีโอกาสยิงลองยิงเลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะยิงลูกที่โอกาสจะเป็นประตูมันต่ำเอาง่ายๆว่ามันไม่มีโอกาสจะเป็นประตูค่า เอ็กซ์ จี มันก็เลยต่ำแต่ตัวเขาเองเนี่ยนะเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูไปแล้วเจ็ดลูกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ค่า เอ็กซ์ จี ของเขาแค่ สี่จุดสองสี่ ลูกนั่นแปลว่ายิงมากกว่าค่า เอ็กซ์ จี นะจ๊ะโรเจอร์สบอกแบบนี้นะเขาบอกว่า นะโลว่าไร้สาระพี่นะโลรู้สึกเหมือนแม่งเราทำผิดมากมายอะโลทำประตูได้แต่ค่า เอ็กซ์ จี แม่งลดลงคนแม่งก็เลยมาบอกว่าโลไม่แจ๋วเงี้ยเหรอคือถ้าดูโอกาสโอกาสยิงของเราเนี่ยนะมันเป็นตัวเลือกที่ดีที่เราจะลองยิงเราไม่ได้ยิงมั่วๆนะเว้ยเรามีโอกาสเราถึงเลือกยิงแบบนั้นแล้วพี่อูไนเนี่ยนะก็บอกเราว่าลองยิงจากนอกกรอบเขตโทษด้วยเขาบอกกับกองกลางทุกคนเลยว่ามีโอกาสลองยิงเลยเพราะนั้นเนี่ยนะเขามาบอกกับโลด้วยว่าเฮ้ยพี่พี่รอนะโอกาสเนี่ยเอ็งยิงประตูนอกกรอบอะพี่รออยู่อ่ะเนี่ยเขาจะพูดกับโลแบบนี้เลยเพราะนั้นเราทำประตูมันคงไม่สมบูรณ์แบบทุกลูกหรอกแล้วก็ไม่ได้เปิดบอลแบบเนี้ยบทุกลูกหรอกแต่วิธีการทำประตูมีหลายอย่างอย่าไปสนใจมันมากเลยค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยโอ้โหซึ่งเจ๊ดำค่อนข้างเห็นด้วยนะเรื่องนี้ตราบใดก็ตามที่คุณมีโอกาสยิงนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสได้ประตูแต่ถ้าหลังจากนี้เรามาวัดกันโอ้โหค่า เอ็กซ์ จี อ่าของมอร์แกนโรเจอร์สเนี่ยนะยิงไปแล้วสี่สิบหกครั้งในซีซั่นนี้นะตรงกรอบเนี่ยสิบเก้าครั้งค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ต่อการยิงหนึ่งครั้งแต่โอกาสเป็นประตูเนี่ยถ้าไม่เกิดขึ้นเลยนะแต่ก็ยังยิงประตูได้ตั้งเจ็ดลูกอ่ะเออนี่รายงานจาก Opta Analyst นั่นเองนะจ๊ะก็ว่าไปนะใครจะเอาตัวเลขมาประกอบการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ดูเกมในด้วยว่าผลการแข่งขันหรือผลงานส่วนตัวของนักเตะแต่ละคนเนี่ยเวลามันประกอบกับ stat ต่างๆเนี่ยมันไปด้วยกันไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันแปลกไปหรืออะไรเงี้ยเออตรงนั้นค่อยน่าสนใจนะจ๊ะแต่จะมาคิดว่า เอ็กซ์ จี โอ้โหโอกาสเป็นประตูน้อยเหลือเกินยังยิงกันอยู่ได้เงี้ยตลกเออมีโอกาสก็ต้องยิงสิวะถ้าไม่มีโอกาสยิงมันจะเป็นประตูได้ไงวะอ่ะไปดูเรื่องค่าเหนื่อยของคริสเตียโนโรนัลโดนะจ๊ะเจ้าของรหัส Cr7 กองหน้าตำนานของอัลนาเซอร์และทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยนะฟ้องร้องกับทีมเก่าอย่างยูเวนตุสแล้วก็ชนะอุทธรณ์ด้วยนะจ๊ะในคดีความที่ยืดเยื้อมานานเนี่ยนะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำมันได้เนี่ยยูเวนตุสประสบปัญหาการเงินในช่วงโควิดเนาะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลื่อนเหลือง่ายว่าติดไว้ก่อนค่าเหนื่อยของนักเตะในยุคนั้นเนี่ยรวมไปถึงโรนัลโดด้วยนะจ๊ะแล้วก็ติดค่าเหนื่อยของโรนัลโดไว้สิบเจ็ดล้านปอนด์นะกลายเป็นว่าพอเลื่อนไปเลื่อนมาโรนัลโดไม่ได้ค่าเหนื่อยก้อนนี้เว้ยเพราะยูเวนตุสเนี่ยนะไปใช้คำในบัญชีเขาบอกว่าการปรับเปลี่ยนเงินเดือนในงบการเงินมันทำให้เงินก้อนนี้ถูกยกเลิกไปแล้วโรนัลโดก็ไม่เคยได้เงินก้อนนี้ก็เลยไปฟ้องศาลเนี่ยนะปีที่แล้วฟ้องไปเรียบร้อยนะศาลชั้นต้นก็รับเรื่องแล้วก็บอกว่าต้องจ่ายให้กับโรนัลโดนะจ๊ะล่าสุดศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินออกมาเรียบร้อยเนี่ยนะแล้วก็บอกให้สโมสรยูเวนตุสเนี่ยจ่ายเงินค่าเหนื่อยที่เลื่อนออกไปเนี่ยหรือลืมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครึ่งหนึ่งจากสิบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยยูเวนตุสต้องจ่ายให้โรนัลโด แปดจุดห้า ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะแต่ยูเวนตุสเองก็จะยื่นอุทธรณ์อีกครั้งไปถึงศาลฎีกาเนาะตามรายงานของกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาเลียนนั่นเองนะจ๊ะรอดูแล้วครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบยังไงนะแต่ว่าเขาบอกว่าผลกระทบทางการเงินของยูเวนตุสเนี่ยจะไม่เพิ่มเติมนะเพราะว่าไอ้เงินจำนวนนี้มันไปรวมกับงบประมาณในฤดูกาลที่แล้วเอาไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองก็คือ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เอ้ยสองฤดูกาลที่แล้วสิอืมนะเดี๋ยวรอดูว่าจบยังไงปีหน้าน่าจะจบนะจ๊ะหรือภายในปีนี้แหละปิดท้ายกันที่บราฮิมดิอาสนะจ๊ะกองกลางตัวรุกทีมชาติโมร็อกโกของเรอัลมาดริดนะที่ยิงจุดโทษปาเนนก้านะแต่ไปตรงตัวเอดวาร์เมนดี้ทำให้จบเกมเนี่ยเซเนกัลเนี่ยเอาชนะโมร็อกโกไป หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นไปเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยฝันร้ายเลยนะแล้วแฟนบอลเนี่ยโอ้โหกลด่าเข้าไปด่ากันในโซเชียลเยอะแยะจนเนี่ยแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วก็บอกว่าตอนนี้หัวใจของฮิมเนี่ยเจ็บปวดมากฮิมเนี่ยอยากเป็นแชมป์รายการนี้ขอบคุณทุกความรักที่ทุกคนมอบให้กับฮิมด้วยนะทั้งข้อความกำลังใจรอยยิ้มมันทำให้ฮิมไม่ได้สู้อยู่ลำพังฮิมทำทุกอย่างเพื่อทีมชาติโมร็อกโกสู้ด้วยหัวใจด้วยแต่ฮิมผิดพลาดฮิมขอรับผิดชอบทั้งหมดเลยและขอโทษจากใจจริงๆด้วยฮิมรู้ว่ามันนานกว่าจะฟื้นได้เพราะบาดแผลในอาชีพการค้าแข้งของฮิมแบบนี้มันไม่ได้หายง่ายหรอกแต่ฮิมจะพยายามไม่ใช่เพื่อตัวเองนะแต่เพื่อทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฮิมและทุกคนที่เจ็บปวดไปพร้อมกับฮิมด้วยฮิมจะ move on จะไปต่อจนกว่าวันหนึ่งฮิมจะทำได้ดีและตอบแทนทุกความรักที่มีให้ฮิมด้วยและเป็นความภาคภูมิใจให้กับชาวโมร็อกโกทุกคนโอ้โหถือว่าใจสลายนะใช้คำนี้แล้วกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละการตัดสินใจหนึ่งครั้งเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ลูกหนังไปตลอดกาลเปลี่ยนแปลงชีวิตค้าแข้งของคนคนหนึ่งไปตลอดกาลแต่ขอให้บราฮิมดิอาสกลับมาเร็วๆก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ในช่วงหลังเนี่ยก็ฟอร์มยอดเยี่ยมกับทั้งโมร็อกโกแล้วก็มีโอกาสได้ลงเล่นกับเรอัลมาดริดด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวกลับมาไวๆนะบราฮิมดิอาสนะเอาใจช่วยอยู่เด้อและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยอีไฮลอดทุกคนขอบคุณนะจ๊ะเจอกันแบบนี้ก็ต้องอวยพรกันทุกครั้งแหละกลางสัปดาห์แล้วว่าแกดูดิแวบเดียวเองมาถึงวันพุธแล้ววันนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายืนยาวก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะและใครเจออุปสรรคอยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยนะขอให้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ในทุกกรณีเลยจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักเรื่องสุขภาพขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นหลังจากนี้ดีขึ้นเรื่อยๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้ ส่วนวันนี้ไปเว้ย